วันนี้ Pimmiko จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทานอาหารกันที่ร้านป้าบุญคาเฟ่ จุดเด่นของร้านนี้มีฝูงปลาคาร์ฟหลายร้อยตัว นอกจากจะมีปลาคาร์ฟแล้ว ร้านนี้มีอะไรเด็ดที่ทำให้คนมาแวะที่นี่กันเยอะมาก งั้นต้องตามเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้พิมอยู่แถวพัทยากำลังจะแวะมาทานอาหารกลางวันกันที่ร้านป้าบุญคาเฟ่ อืม ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ สังเกตรถจอดที่หน้าร้านก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน ทางเข้าร้านก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ แต่ตอนกลางวันแดดแรงแอบร้อนอยู่นะ ถ้าเป็นตอนเย็นคงร่มรื่นกว่านี้ ระหว่างทางเดินก็ชมเป็ดไก่กระต่ายปลาคาร์ฟไปเพลินๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้วนะคะ เราเลือกที่นั่งเป็นนั่งแบบนั่งพื้น โต๊ะที่นั่ง ก็จะมีแบบเป็นโต๊ะนั่ง แล้วก็นั่งพื้น แล้วก็มีเป็นห้องกระจกห้องแอร์ก็มี รอบโต๊ะที่นั่งก็จะมี อ่าที่พ่นไอน้ำดับความร้อนให้นะคะ แล้วก็มีพัดลมเป่าให้ทุกโต๊ะ ก็จะคลายความร้อนได้ดีเหมือนกัน ระหว่างรออาหารก็ให้อาหารปลาได้ด้วย แม่ซื้อมากระปุกเท่าไหร่นะ กระปุกละยี่สิบห้าบาทค่ะ อยู่ตรงนี้ยกก็เห็น
A few moments later.
อืมปูเน้นๆค่ะปูอันนี้แกงคั่วหอยลายนะคะ รสชาติอร่อยจัดจ้านนี้ในคำหนึ่งนี้รสชาติถึงเครื่องเลย
อาหารที่นี่ออกไว แต่ละอย่างออกไล่เลี่ยกัน รอไม่นาน แถมราคาถือว่าไม่แรงมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็จะมีสามห้องน้ำติดแอร์เย็นฉ่ำเลย ก็บรรยากาศดีเลย ถือว่าสะอาด ถ้าร้านอาหารห้องน้ำสะอาดนี่ใช้ได้เลยค่ะ อืมนะสะอาดสะอ้านกลิ่นก็หอม ห้องน้ำก็สะอาด เมื่อตะกี้ก็มีพนักงานทำความสะอาดก็ อยู่ที่นี่ตลอดเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูทางออกจากห้องน้ำนะคะ มีสิงสาราสัตว์เยอะแยะเลย แล้วก็มีจุดถ่ายรูปให้อีก นี่น้องนกหงส์หยก เสียงดีจริงๆเลยหนูน้อย ฮะ นกอะไรคะ ว่าไง ว่าไง
นอกจากนี้ยังมีจุดถ่ายรูปเช็คอินอีกหลากหลายมุมที่น่าสนใจ และยังมีลานกว้างเหมาะสำหรับครอบครัวพาลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงมาทำกิจกรรมร่วมกัน ถือว่าที่นี่มีครบจบในที่เดียวเลยค่ะ เพื่อนๆผ่านมาเที่ยวแถวพัทยาลองแวะมาร้านนี้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย